Femto LASIK เนี่ยจะเป็นการเปิดแผลกว้างนะคะ แล้วแผลเนี่ยก็ รวมกันเนี่ยยาวประมาณ 21 มิลลิเมตร ในขณะที่ ReLEx SMILE แผล 3 มิลนะคะ ก็จะต่างกัน 7 เท่านะคะ พอแผลกว้างเนี่ยนะคะ ก็จะมีการรบกวนเส้นประสาทตามากกว่า จะเห็นว่า ReLEx SMILE จะแห้งน้อยกว่ากลุ่มแผลใหญ่หรือแผลที่มี flap เนาะ ReLEx SMILE จะไม่มี flap เรียกว่า flapless ส่วน Femto LASIK ก็จะมี flap นะคะ อันนี้ให้มองตามให้ออกนะคะ Femto LASIK เนี่ยพอเปิดแผลกว้างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเจียระไนด้วยเลเซอร์อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือ Excimer Laser นะคะ รักษาสั้นยาวเอียง แล้วก็ทำให้ไอโปรตีนของเนื้อกระจกตานั้นเนี่ย หายไปเลยนะคะ ก็จะเสียเนื้อกระจกตาจากตรงนี้นะคะ แล้วมารักษาสายตาได้ยังไง ก็คือปรับรูปร่างกระจกตา เพื่อทำให้จุดรวมของแสงนั้นเนี่ยตกที่จุดรับภาพพอดีนะคะ หลังจากที่เจียระไนด้วย Excimer Laser เสร็จก็ปิดแผลกลับ เพราะฉะนั้นแผล 21 มิลเนี่ยก็ยังตรวจได้ยังมองเห็น เรายังเปิดเขาออกมาได้ แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันก็แข็งแรงขึ้นแหละ เคยมีคนไข้ที่ทำเลสิกมา 15 ปี แล้วจะมาเติมเลเซอร์แล้วหมอแกะออกไม่ได้ก็มี นั่นคือเขาก็แข็งแรงแหละ แต่ว่าถามว่ามันเหมือนกระจกตาก่อนผ่าตัดไหมย่อมไม่เหมือน แล้ว ReLEx ล่ะ ReLEx นี่คือแผลเล็ก เราใช้เลเซอร์ชนิดเดียว ที่ชื่อว่า femtosecond laser เจียระไนกลางกระจกตาออกมาให้มีรูปร่าง กลมๆป่องกลาง เหมือนขนมแพนเค้ก สิ่งนี้เขาเรียกว่า lenticule ถ้าเกิดสายตาสั้นน้อยนะคะ lenticule ก็จะแบน ถ้าสายตาสั้นเยอะ lenticule ก็จะใหญ่นะคะ จากนั้นก็เปิดแผลที่กระจกตา 3 มิลลิเมตรนะคะ ใช้มือหมอเนี่ย ค่อยๆขยับจับตัว lenticule นี้แล้วดึงออกมานะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันไม่มี flap เลย มันไม่มีแผลเปิดที่กว้าง ลักษณะของตาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงน้อยกว่าอันที่เป็นแผลกว้าง สองอันนี้พอเรามองแบบนี้แล้วเราก็คงพอจะเดาได้ว่าอันไหนที่สบายกว่าแล้วก็หายง่ายกว่า ก็อันที่แผลเล็กฟื้นตัวเร็วกว่านะคะ ที่สำคัญพอรบกวนเส้นประสาทน้อย ตาก็แห้งน้อย และที่สำคัญอีกคือแสงจ้ากลางคืนน้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างระหว่าง2อย่าง 2อย่างนี้ไม่เหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทำความเข้าใจว่ามันคืออะไร แล้วแอบเลือกในใจไว้ก่อนนะคะ ดร.ตุลยา Community Care for Your Eyes เราให้คุณมากกว่าการมองเห็น หากใครสนใจเรื่องของ SMILE ติดต่อมาทางดร.ตุลยา Community ตรงนี้เลยนะคะ